เครื่องบินรบ F-22 Raptor เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในโลกแต่สิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือทำไมเครื่องบินรบรุ่นนี้ถึงไม่เคยถูกส่งออกขายให้ประเทศอื่นเลยวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องนี้กันอย่างละเอียดโดยไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวแต่ยังเกี่ยวข้องกับนโยบายความมั่นคงและเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนอีกด้วยเริ่มต้นกันที่เรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ใน F ยี่สิบสอง Raptor เครื่องบินรุ่นนี้ออกแบบมาเพื่อให้มีความเหนือชั้นในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการล่องหนที่ทำให้เรดาร์ของศัตรูตรวจจับได้ ยากมากความสามารถในการบินด้วยความเร็วสูงแบบไม่ต้องเปิดหลังเผาไหม้หรือที่เรียกว่า supercruise และระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูงอีกทั้งยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงที่ช่วยรวบรวมข้อมูลในสนามรบและประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นความลับสุดยอดของกองทัพสหรัฐหากเทคโนโลยีเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไปหรือถูกส่งต่อให้ประเทศอื่นอาจทำให้เกิดความเสี่ยงที่เทคโนโลยีสำคัญจะถูกย้อนกลับมาศึกษาและพัฒนาต่อยอดโดยคู่แข่งหรือศัตรูได้ นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่าการส่งออกอาจทำให้เทคโนโลยีถูกขโมยหรือหลุดรอดไปยังกลุ่มที่ไม่ต้องการ โดยเฉพาะในยุคที่การโจมตีทางไซเบอร์และสงครามข้อมูลกลายเป็นส่วนหนึ่งของการรบสมัยใหม่ความปลอดภัยของข้อมูลและเทคโนโลยีจึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้ว ยังมีกฎหมายของสหรัฐที่จำกัดการส่งออก F ยี่สิบสอง อย่างเข้มงวดโดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สภาคองเกรสได้ผ่านกฎหมายที่เป็นข้อห้ามไม่ให้มีการขายหรือถ่ายโอนเครื่องบิน F ยี่สิบสอง ให้กับประเทศอื่นใดเลยข้อนี้เรียกว่า Obey Amendment หรือข้อแก้ไข Obey ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อปกป้องเทคโนโลยีขั้นสูงและรักษาความได้เปรียบบททางยุทธศาสตร์ของสหรัฐข้อกฎหมายนี้จึงทำให้ F ยี่สิบสอง ถูกผลิตและใช้งานเฉพาะในกองทัพอากาศสหรัฐเท่านั้นในแง่ของค่าใช้จ่าย F ยี่สิบสอง เป็นเครื่องบินรบที่มีราคาสูงมาก ทั้งในด้านการผลิตและการบำรุงรักษาการที่จะขายให้กับประเทศอื่นย่อมต้องใช้ต้นทุนมหาศาลในการฝึกอบรมบุคลากรและการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานรวมไปถึงการจัดหาอะไหล่และระบบสนับสนุนอื่นๆที่มีความซับซ้อนและต้องการมาตรฐานสูงนอกจากนี้ประเทศผู้ซื้อยังต้องมีศักยภาพทางเศรษฐกิจและทหารสูงพอที่จะดูแลรักษาเครื่องบินรุ่นนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ตลาดส่งออกของ F ยี่สิบสอง แคบมากเรื่องยุทธศาสตร์ก็เป็นอีกเหตุผลที่สำคัญอย่างมากการที่สหรัฐเก็บ F ยี่สิบสอง ไว้ใช้เองเพียงฝ่ายเดียวเป็นการรักษาความเหนือชั้นทางอากาศและยังเป็นการควบคุมการใช้งานของเครื่องบินรุ่นนี้ให้อยู่ในมือของฝ่ายเดียวเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่อาจตามมาเช่นหากส่งออกไปแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในประเทศผู้รับหรือประเทศนั้นกลายเป็นคู่แข่งในอนาคตเทคโนโลยีสำคัญนี้อาจถูกใช้ในทางที่ไม่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของสหรัฐหรือแม้แต่ถูกนำไปพัฒนา ต่อจนกลายเป็นภัยคุกคามแทนที่จะส่งออก F ยี่สิบสอง สหรัฐได้พัฒนาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า F สามสิบห้า Lightning สอง ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับการส่งออกและใช้งานในพันธมิตรของสหรัฐ F สามสิบห้า มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยแต่ถูกออกแบบให้มีต้นทุนต่ำกว่าและปรับแต่งได้ง่ายตามความต้องการของแต่ละประเทศอีกทั้งยังมีโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศที่ช่วยให้การผลิตและบำรุงรักษาทำได้สะดวกขึ้นทำให้ F สามสิบห้า กลายเป็นเครื่องบินรบหลักที่หลายประเทศทั่วโลกใช้และทำให้สหรัฐสามารถสร้างพันธมิตรทางทหารได้อย่างมั่นคงทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห เห็นว่าการไม่ส่งออก F ยี่สิบสอง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการปกป้องเทคโนโลยีเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการรักษาความมั่นคงและยุทธศาสตร์ระดับชาติที่ซับซ้อนรวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีค่าที่สุดอย่างเทคโนโลยีล้ำสมัยให้คงไว้ซึ่งความได้เปรียบในการแข่งขันทางทหารในระยะยาวด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่ F ยี่สิบสอง จะถูกเก็บไว้ใช้งานเฉพาะในกองทัพอากาศสหรัฐเท่านั้นถ้าคุณสนใจเรื่องนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และเครื่องบินรบในอนาคตนะครับขอบคุณที่รับชมครับ